ปืนยืมว่ะ ปืนก็ยืมเอาผิดแม็กผิดด้านอีกเอา
PraKaI has Gaming.
โทษครับ cover หน่อย โทษครับ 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 โดนเบ้า
ไม่ไปโดน
โอเคโทษครับโทษครับ โทษครับโทษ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  โทษครับ โดน เข้าในดีกว่าเขาดันเข้ากันละ เคลียร์ โทษครับ พวกเดียวกันพวกเดียวกัน พวกเดียวกัน โอ๊ยโทษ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  โทษครับโทษ โทษครับ ปืนพี่เอ๋พี่ อยู่เดทครับ อยู่เดทครับ
มาเร็วแท้
สีแดงนะสีแดงในบ้านนะ พี่ครับ โอ้ยแม่นจริงๆเว้ยเฮ้ยปืนพี่เอ๋แม่งไม่ธรรมดา โทษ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  คอยดูนะคอยดูนะ คอยดูนะ โทษนะ โดน <laughs> ไอ้พอด โทษครับ โทษครับ โทษครับ
ตกใจหมด
มุมซ้ายมีนะ โทษครับ โอ้ โทษทีติดบังเกอร์ติดบังเกอร์ ใจเอ๋ <laughs> สวยสวยสวย โทษครับ วุ้จุ จุยจุยจุย โทษโทษ
ไม่ทันหรอก
โจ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  โดน สวยจริงๆ
ยืนคุ้มไปเลยนะพี่
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋
ยืนคุ้มไปเลยเดี๋ยวผมดันให้
ได้ไป
เน็ต เดี๋ยวไปหา
รู้จักยิงเท้าเทคนิคอลปะ
ไม่เป็นไรพี่
มามามาขึ้นด้วยเอา ขึ้นด้วยเอามาเลือกสักคนหนึ่ง โดน
พี่
<laughs> อาจารย์เอ๋ โทษครับ กระโดดยิง โทษครับ เอาอีกป่ะ เจมส์ถ้าจังหวะเนี้ยแรกอะโคตรหล่อเลยเจมส์
พี่ข้างหลังมันมีคนนึง
ยิงไปแล้ว
ในบ้านพี่
แน่
ไม่ได้พี่
ไม่โดนนะ
เฮ้ย ได้พี่ได้ได้ หลัง ตรงนั้นนะพี่
ตรงไหนวะไม่เห็นอะ
เอ่อชิดในบ้านหัวมุม หัวมุมหัวมุม
อ๋อเห็นละ
แล้วก็ผมยิงตัวนึงซ้าย ตัวนี้ตัวนึงพี่
กู reload แล้ว
หมันหมัน
โดน โดนมือโดนมือพี่ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน ตรงนู้นออกเลยนะมุมนู้นนะ
โอเคเฝ้าแหละ
ออกแล้วนะออกแล้วนะเจมส์ขึ้นได้นะ
ระวังนี่นี่มีข้างหน้านี่มี ที่กำแพงเลย
เหยียดเค อาจารย์เอ๋ โทษครับ จูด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 โดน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 